ไหว้ละครับ อย่าเอา ข้อมูลจาก เอ ไอ มาเถียงทนายเลยนะครับ นะ ถือว่าผมไหว้ละ จะไม่ปรึกษาทนายก็ได้นะ แต่อย่าเอาข้อมูลจาก เอ ไอ เนี่ยมาโต้เถียงทนายเลยนะครับ เออ คือบางทีเนี่ย <coughs> หลายคนนะ ผมเจอมาหลายคนแล้วนะครับ เหมือนเวลามาถามเรานะฮะ ว่า อย่างนี้มันทำได้ไหมครับทนาย อย่างนี้มันทำได้ไหมคะ ผมก็ตอบตามความรู้ ความสามารถที่ผมมีนะ ผมก็ไม่เคยอวดอ้างตัวเองว่า ฉันเนี่ย รู้ทุกเรื่อง เออ ฉันเนี่ยเก่งกว่าคนนั้นคนนี้ หรือว่า เอ ไอ สู้ฉันไม่ได้หรอกนะ ผมไม่อยากจะไปเถียงกับคุณนะ ไม่ได้ตังค์นะ ผมไม่เถียงหรอกนะครับ พอบางคนเนี่ยนะ เออ เขาก็เข้าใจนะ แต่บางคนก็ก็บอกว่า อ้าว ไอ้ที่ทนายบอกว่าไม่ได้เนี่ย ฉันก็ไปถาม เอ ไอ มาแล้วก็แคป ข้อความ ที่ไปถาม เอ ไอ มาเนี่ย อ้าว เนี่ย เอ ไอ บอกทำได้อะ ทำไม เอ ไอ บอกทำได้ เออ แล้วจะให้ผมตอบว่ายังไง อ่า จะให้ผมตอบว่ายังไงคุณ คือผมก็คิดในใจนะว่า อ้าว ถ้า เอ ไอ มันบอกว่าทำได้นะ มึงก็ไปจ้าง เอ ไอ ให้ไปว่าความสิ จ้างให้ไปศาลดู ให้มันฟ้องให้ดู ให้มันร่างฟ้องให้ดูนะ เออ บางทีก็พูดอะไรไม่ออกนะครับ คือต้องเข้าใจว่างานทนายความเนี่ยนะ มันก็เป็นงานวิชาชีพอะครับ กว่าที่คนคนหนึ่งจะว่าความได้เนี่ย เรียนมานะ ป.ตรีก็สี่ปีนะครับ ใบอนุญาตว่าความเนี่ยก็มีอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นห้าแล้วนะ และกว่าจะว่าความเป็นอย่างน้อยฝึกงานอีกประมาณสองปีนะ เป็นเจ็ดนะครับ คุณคิดว่าประสบการณ์ กว่าจะป.ตรีกว่าจะสอบตั๋วทนายกว่าจะทำงานเป็นเนี่ยเป็นเจ็ดปีโอเคว่า เอ ไอ เนี่ยมันฉลาดก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะรู้ระบบรู้ขั้นตอนได้ทุกอย่างหรอกครับ มันก็ ทำตามตัวหนังสือนะตัวหนังสือมันได้ แต่ท้ายที่สุดคนพิพากษาคดียังเป็นมนุษย์อยู่มันไม่ใช่ เอ ไอ พิพากษาครับ แม้ตัวบทกฎหมายมันบอกว่าได้แต่ท่านผู้พิพากษาเขาไม่ตัดสินให้อะ เขามองว่ายังไม่ยังไม่ถึง ยังไม่ครบองค์ประกอบนะ อย่างเช่นเรื่องที่ผมถูกเถียงมานะ ก็เป็นเรื่อง พี ดี พี เอ นะเขาก็บอกว่า เนี่ยไปถาม เอ ไอ มาแล้วนะว่ารูปภาพเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะเออการที่คนอื่นเอาไปเผยแพร่มันก็ต้องผิดสิ เอ ไอ บอกมานะ แต่แต่เคยมีทนายความทู่ซีไปฟ้องแล้วนะครับ ศาลยกนะฮะ เพราะว่าท่านก็มองว่าหนึ่งคือรูปภาพยังไม่เข้าข่ายข้อมูลส่วนบุคคล